ตัสมาก หมายถึงที่สุดชอบมาก
ได้อยู่หมายถึงไม่ได้
คำไทยเกิดใหม่หรือว่าศัพท์วัยรุ่นที่นิยมใช้ในปัจจุบัน รู้ไว้ไม่ตกเทรนเดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะ
โดนแกง แกงหม้อใหญ่ โดนแกล้ง
อย่ามาขิง หมายถึง อวด
เอาปากกามาวง หมายถึง ชี้แจงหรืออธิบายให้เข้าใจ
สู่ขิตตายเสียชีวิต
อย่าหาทำ แปลว่า อย่าคิดจะทำ หรือ อย่าริอาจทำ
แบบใหม่แบบสับ มันเก๋มันเลิศไม่เคยเห็นมาก่อน ไอ้เต้าหมายถึงใช้เรียกสิ่งที่น่าเอ็นดู เกินปุยมุ้ยหมายถึงมากเกินไป ได้อยู่หมายถึงไม่ได้
ตัสมาก หมายถึงที่สุดชอบมาก
นาตาชาเท่ากับคนสอดรู้สอดเห็น ฟาดมากหมายถึงสวยมากดูดีมาก
มงลงหมายถึงตัวเต็งโดดเด่น
ไหวไปก่อนหมายถึงเหนื่อยแล้วทำต่อไปไม่ไหวแล้ว
จกตา หมายถึงของจริงไม่เหมือนในรูป
หนึ่งหมายถึงโดดเด่น ตัวเต็ง
เกินต้านหมายถึงรุนแรงหมดแรงจะต้านทานน่ารักมาก ฟาดหมายถึงจากการสวย
อิหยังวะ หมายถึงอะไรงง
Wow.